หากคำว่ารัก
Morning children.
ที่ฉันทุ่มเท
How are you today?
ให้ไป ไม่เคยสนใจ
Okay, very good นะคะ คราวนี้นะคะ เราเรียนภาษาไทยกันก่อนพี่จูเนียร์ก็จะยากนิดนึงในเรื่องของการแต่งประโยค
หากความจริงใจ
ให้มีประธานกริยากรรมให้ครบนะคะพี่จูเนียร์
ไม่มีค่าเพียงพอ
ต่อไปนะคะเด็กๆทุกคนตอนนี้เราถึงคำสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
ฉันขอทวงคืนได้ไหม
คำสุดท้ายข้อที่เท่าไหร่คะ ข้อที่5ไหนชี้ข้อที่5ก่อนลูก ตัวเลข5อยู่ตรงไหนเจ บวรชี้ถูกแล้วใครชี้ถูกแล้วคนนี้ชี้ถูกยัง ข้อที่5ถูกต้องนะคะ ข้อที่5เขาให้ภาพอะไรมาคะ
ฝากหนึ่งชีวิต
ทอทีวี
กับคน
ทออีทีวออีวีอยู่ตรงไหน
ที่เราไว้ใจ
ง่ายมากลองหาคำสิ
เลยให้ทุกอย่าง
ลองสะกดดูแล้วหาสิ
กลับถูกหัก
ไหนทออีทีอยู่ตรงไหนทออีวี
หลัง
ทออีทีวออีวีนะโอเคไปถูกแล้วหนึ่งไกลวัดบวรทออีทีวออีวีตรงไหนคะ
หลอกกันทุกอย่างเล ย ไม่รู้จะทำอย่างไร
ไม่ใช่บวรกับเจยังหาไม่เจอ ไหนโอเคบวรถูกแล้วต่อไปเจถูกแล้ว พี่แสนดีทำไปแล้วเหรอแหมเดี๋ยวนี้เก่งใหญ่นะ
กำลังใจ อาจจะสร้างใหม่
ใส่ลงมาเลยทออีทีวออีวีเพราะฉะนั้นคำที่เราจะเขียนได้ก็คือมีทั้งหมด 5คำแล้วเห็นไหมเราจะรู้จัก5คำแล้ว
ไม่นานมันคงจะกลับมา
คำแรกคือคำว่าอะไรบอกครูสิ
วันเวลา ที่มันหายไป
คำแรกคำว่าอะไรคะ
ขอคืนได้ไหม
อีอะไร อีปาคำที่สองคำว่าอะไรคะ
เวลา
คำที่สองคำว่าอะไรลูก
ได้หรือเปล่า
คำที่สองคำว่าอะไรใครตอบได้
ขอ คืนเอาไปเริ่มใหม่
อะไรฝาฝาอะไร ฟออาฝา ทออีที
กับใครสักคนที่ไม่ใจ
ฝาชี ต่อไปคำที่สามคำว่าอะไรคะ
ร้า ย ขอ
อะไรคะชะนีชะนีคำที่สี่คำว่าอะไรคะ
คืนเพราะมันเสียใจ
ปูอะไรคะ ปูนาคำที่ห้าคำว่าอะไรคะ
ส่วนความรักนั้นฉันคง
คำว่าอะไร
ให้เธอ
คำที่ห้าข้อที่ห้า
ขอ คื
ข้อที่ห้า
น ขอ คืน
นะคะเราจะรู้จักห้าคำแล้วเดี๋ยวเปิดหน้าต่อไปนะใครเสร็จแล้วบ้างยกมือ เสร็จแล้วเปิดหน้าต่อไปค่ะ เสร็จไปแล้วนะคะสองใบงานใบงานที่3นะคะใบงานอันนี้นะคะให้เอาภาษาไทยคำศัพท์ต่างๆใส่เข้าไปในแต่ละข้อข้อที่1ดูสายตามองข้อที่1ค่ะข้อที่1พ่อไปไถอะไรคะ
ขายของ
ไม่ใช่ฟังครูก่อนพ่อไปไถ
ไข่
อะไรคะไถนานะคะแต่สมัยนี้ก็คือใช้รถไถแล้วนะคะไม่ได้ใช้ควายแล้วไหนคำว่านาอยู่ตรงไหน
เขาว่า
ข้างบนคำว่านาอยู่ตรงไหนนออานา
นี่ไง
ไหนคะข้างบนเจเจอแล้วเจเจอแล้วบอลเจอยังนออานาไก่ทองเจอแล้ว
แล้ว
เจอแล้วลากลงไปเลยจ้าเติมไม่ต้องลากก็ได้ใช้เติมเลย เติมไปเลยไม่ต้องลากแล้วถ้าเรารู้แล้วไม่ต้องลาก ต่อไปนะคะข้อที่2ดูเลข2แล้วก็อ่านตามครูตามารถ ตามารถอะไรคะ
รถบรรทุกรถกระบะ
เขามีคำว่าไฟ ได้ไหมรถไฟได้ไหม
ได้
ได้ครับลูกไหนคำว่าไฟอยู่ตรงไหนฟอไอไฟฟอฟันสระไอไม้มาลาย ใครเจอก่อนพี่สาลีเจอแล้วพี่จูเนียร์เจอคนแรกเลยใครเจอก่อนโอเคนะคะใส่เลยค่ะตามารถไฟ ใส่เลยลูกเอาคำว่าไฟไปใส่ตรงรถเลยลูก ต่อไปข้อที่3นะคะ น้าไปใส่ไม้ ใสไม้มอไอไม้ไม้โทไม้ไหนมอไม้อยู่ตรงไหน ใครเจอมอม้ามอไอมอไอไม้ไม้โทไม้ใครเจอแล้วยกมือไก่โทดารินโทใส่เลยดารินไก่ใส่เลยไหนไหนไหนโอเค ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่5ข้อใช่ไหมข้อที่5ใช่ไหมใช่ไปดูอะไรคะอีอะไร อีกาเก่งมากไหนคำว่ากาอยู่ตรงไหนคะใส่เลยลูกเอาคำว่ากาใส่เลยกออากาใส่เข้าไปข้อสุดท้ายกออากาใครเจดูสิอยู่ตรงไหนกออากากอไก่สระอา ให้ดูเลย ไก่ทองเสร็จแล้วหนึ่งไก่ทองเปิดหน้าต่อไปเจ๊เปิดเจ๊จะได้แล้วลูก เปิดหน้าต่อไปเดี๋ยวจะได้พักกินขนมแล้วสู้ๆโอ้โหง่ายมากอันนี้เขาให้หาคำที่เหมือนกันหาคำที่เหมือนกันโยงไปหาเลยค่ะลูก
อันนี้ตัวจะเป็นนมมาแล้วก็ตรงนี้
หาคำนี้เหมือนกันแล้วเจอกันเลยไกลเร็วมากโอ้โหไกลเร็วมาก
นี่ครับคุณ
หาคำนี้เหมือนกันลูกแล้วเดี๋ยวเรามาพร้อมกันนะ ครบยัง ใครครบแล้วคำที่หนึ่งอ่านว่าใครยังไม่ครบคุณครูรอคุณครูรอลูก ทหารพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วข้อที่หนึ่งอ่านว่า มอไอไม่ไม่เอกไม่ข้อที่สองอ่านว่าถอไอ ไก่ตาเอียงหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่ตั้งใบงานให้ตรง เอาใหม่นะถอไอไถ ข้อที่สองถอไอไถ ข้อที่สามอ่านว่าอะไรเนี่ยอ่านให้คุณครูฟังฟอ เก่งมากข้อที่สี่อ่านว่าอะไร ปออะไรคะ ปอไอปอไอไปข้อที่ห้าอ่านว่าวอไอ เยี่ยมมากเก็บเลยค่ะเขียนชื่อให้เสร็จแล้วเก็บเลยค่ะพี่จูเนียร์เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ไปงานที่6นะคะเริ่มเลยเราทำเสร็จแล้วใช่ไหม ช่วยอ่านให้คุณครูดูหน่อย เดี๋ยวดารินเดี๋ยวต้องใส่สระเอข้างหน้านะคะใบงานที่6คือสระอะไรบอกคุณครูสิ
เอาเตา
ใบงานที่6สระอะไรล่ะสระอะไรสระเอาเก่งมากเดี๋ยวพูดสิคะ ข้อที่หนึ่งอ่านว่า ข้อที่สองอ่านว่า ข้อที่สามอ่านว่า ข้อที่สี่อ่านว่า ข้อที่ห้าอ่านว่า เปิดสลับเปิดหน้าต่อไปค่ะง่ายมากนะคะนี่เราทำเสร็จหรือยังคะทำเสร็จแล้วนะคะขออ่านหน่อยอ่านหน่อยอ่านหน่อยนะคะอ่านหน่อยอ่านหน่อยข้อหนึ่งอ่านว่า มอเอา ต่อไปข้อที่สองอ่านว่าดอ ข้อที่สามอ่านว่า งอ ข้อที่สี่อ่านว่าชออะไรล่ะสอเสือสอ สอเอา ต่อไปข้อที่ห้าอ่านว่าชอชิงชอชอชอเอาเฉาเฉาก๊วยไงเฉาก๊วยรู้จักเฉาก๊วยไหมเฉาก๊วยมีสีอะไรคะสีดำโอเคนะคะเตรียมทำใบงานต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะการแต่งประโยคพี่จูเนียร์มีงานของหนูแล้วนะคะ40ข้อสู้ๆไม่เยอะไม่เยอะ ก่อนน้องๆทุกคนนะคะข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าลำไยป้ามีเราจะเขียนเป็นประโยคว่าไงคะ
มีป้ามีลำไย
เก่งมากค่ะป้าปอป้าป้าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวชี้คุณครูดูก่อนป้าอยู่ตรงไหนคะปอปาปาโทป้า ป้าป้าโอเคบอลเขียนคำว่าป้าเลย เขียนคำว่าป้าก่อนแล้วมันจะเป็นประโยคนั่นเลยนั่นเลยไกลถูกต้องเจได้ยังปอปาปาโทป้า นะคะทุกคนได้คำว่าป้าแล้วต่อไปคำว่ามีมีมออีไหนมออีมีตรงไหนชี้สิ
ตรงนี้ครับ
ไหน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 ดูชี้ทุกก่อนบรรทัดแรกบรรทัดที่ป้าลูกคำว่ามีอยู่ตรงไหน
มออีมีตรงนี้
ไม่ใช่บอลอยู่ตรงไหน เจอแล้วพี่สันดีเจอแล้วนะคะมออีมีตรงไหนลูก
ตรงนี้ครับ
เขียนเลยมออีมีเขียนเลยเจเจเจอแล้ว ใช่จ้ะอยู่บรรทัดเดียวกันนะ เจอคำว่าลำไยหรือยังคะ ป้ามีลำไย ไหนบอล ลำไยลำไยไหนคำว่าลำไยบอลชี้ให้คุณครูดูก่อน ไหนไกลชี้ให้คุณครูดูซิลำไยคำว่าโอเคขีดสองตัวเลยลูก ลำไยเออโอเคเอาได้แล้วไกลได้แล้วบอลเจอลำไยยังโอเคเอาเขียนเลยลำไย เจเขียนคำว่าลำไยเลยลูก เจอยัง